ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ
แม้ว่าจะ สถานที่จะคับแคบไปสักนิดนึงแต่จริงวัดบำเพ็ญเหนือนี่ไม่ได้แคบหรอกคุณโยม
วันนี้พัชจะพาเพื่อนๆนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะ มาทำบุญ
นะวัดบำเพ็ญเหนือเรามีเนื้อที่ตั้งสิบเก้าไร่นะสิบเก้ากว่าไร่
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะคะ
นะแต่ว่า เวลามีงานนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่สำคัญเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ย
ยังไงเรามาทำกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อพระพุทธศาสนา ตาม
ญาติโยมจะให้ความสำคัญนะญาติโยมสาธุชนจะให้ความสำคัญจะมาร่วมกันนะจะหลั่งไหลมาร่วมกันในการ
ค่ะแล้วเราจะเริ่มจากจุดแรกนะคะ คือจุดที่บูชานะคะสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะของวัดบำเพ็ญเหนือเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปเลยนะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์จะนำไปใช้ในการ บูรณะปฏิสังขรณ์ นะสิ่งที่ก่อสร้างต่างๆอยู่ภายในวัดให้มันดูดีให้มันดูใหม่ให้มันดูแล้วเราเกิดความสบายใจนะบางคนบอกว่าเราทำไมต้องไปสร้างสิ่งก่อสร้างนี้ด้วยทำไมเราไม่ไปปฏิบัติธรรมนะมันจะได้อานิสงส์ดีกว่าอาตมาได้อธิบายไปหลายครั้งหลายครั้งแล้วบอกว่าก็เพราะว่าสิ่งก่อสร้างนี่เนี่ย มันบ่งบอกถึงจิตใจของผู้คนในชุมชนนั้นว่ามีมีจิตใจที่งดงาม ขนาดไหนนะว่าที่เจริญเพราะว่าจิตใจคนมันเจริญนั่นเองมาร่วมด้วยช่วยกัน
โยมที่ได้อย่างที่เราถวายพระบรมทานนะพระพุทธมนต์ก็จะถึง
ในการพัฒนาวัด จีวรที่วางไว้บนทางเลยจากตรงพระบรมสารีริกธาตุนะจีวรที่วางไว้บนทางพร้อมกับพระคุณเจ้าที่อยู่ภายในอารามวัดบำเพ็ญเหนือแห่งนี้นะมาร่วมกันโยมมาอย่าลืมนะโยมเวลาสิบแปดนาฬิกาหรือยี่สิบนาฬิกานะว่างเวลาไหนก็มาเวลานั้นนะในวันสำคัญเช่นนี้นะเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะในการที่จะประกอบพิธีกรรมนะในการที่จะ
ตามหลักไฟ
ร่วมประกอบพิธีกรรมในทางศาสนาในวันสำคัญนะเพราะว่าในวันสำคัญเองในปีหนึ่งก็มีอยู่สี่วัน นะวันสำคัญทางศาสนามีวันนึงจะมีอยู่ในปีนึงจะมีอยู่สี่วันวันอาสาฬหบูชาคือ
เขาเอาเขาเอาเขาเอาใบ
ถ้ามีที่ประทานบริ
วันนี้นะวันขึ้นสิบห้า
นะสบู่เอสซินะคุณโยมนะที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปก็ขอเจริญพรมาถึงบรรดาญาติโยมที่
สังฆังวันนามิ สังฆังปารามิ ปฏิคันหา
เดี๋ยวเราจะเวียนเทียนด้วยกันนะคะ
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์
ขอเจริญพรคุณโยมนะที่ร่วมเดินทางมาในบริเวณลานบุญของวัดบำเพ็ญเหนือเราจะร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคุณโยม
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าบูชาพระวัดแรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยมนะก็สังฆทานของทางวัดเรามีจำหน่ายนะคุณโยมให้อ่าก็เข้ามาในบริเวณเต็นท์ประรำพิธีหลังนี้ได้เลยนะคุณโยมก็นำ ปัจจัย นะคุณโยมที่จะร่วมถวายสังฆทานนะคุณโยมก็เรียนเชิญเข้ามาในเต็นท์ประรำพิธีหลังนี้ได้เลย ตาไทยชีวิตโคกระบือนะคุณโยมก็มีนะฝั่งซ้ายมือของคุณโยมได้เลยคุณโยมนะตามกำลังศรัทธาคุณโยมเราไม่ได้กำหนดราคาไว้นะถ้าให้โยมนำผ้าไตรไปแล้วไปวนรอบวัดสารีริกธาตุสามรอบนะ
ทำบุญค่ะ มาหล่อเทียนค่ะ
ก็มีการสักการะร่วมถวายสังฆทานคุณโยม
ค่ะ ตอนนี้เราก็
นะก็หยิบสังฆทานเข้าไปได้เลยคุณโยมมีพระภิกษุสงฆ์เรา
ถวายจีวรนะคะสำหรับบูชาพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในส่วนอื่นกันนะคะ
นั่งรอรับแรงศรัทธาจากบรรดา ญาติโยม
ค่ะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น
คุณโยมที่
ที่ตีฆ้องนะคะเขาเขาพูดกันมาว่า
กำลังเข้ามาในบริเวณลานบุญของวัดบำเพ็ญเหนือเรา
เราตีให้มันเสียงดังเท่าไหร่นะคะยิ่งดี
นะจะร่วมหล่อเทียนจำนำพรรษา
จะเหมือนกับว่าเราจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะเดี๋ยวเราก็ไปลองตีดูนะคะว่าเราจะดังขนาดไหน
หรือจะร่วมถวายเทียนจำนำพรรษา ถวายหลอดไฟหรือสังฆทานคุณโยมนะก็เข้ามาได้ที่เต็นท์ประรำพิธีหลังนี้ได้เลยนะคุณโยมก็ตรงเข้ามาด้านในนี้นะคุณโยมก็จะมีพระไตรวางไว้ให้กับบรรดาญาติโยมได้บูชาเจ้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันนะตามกำลังศรัทธาคุณโยมเราไม่ได้กำหนดราคาไว้นะหรือจะร่วมบูชาข้าวทิพย์คุณโยม
ของหนัก ของหนักมากเลยนะคะ
กล่องละยี่สิบบาทคุณโยมกระปุกละยี่สิบบาทนะคุณโยมก็สามารถบูชาได้นะ
เขาต้องตีกี่ครั้งนะคะ สามนะคะ
คุณโยมเลือกได้เลยค่ะสังฆทานคุณโยมนะเลือกเลยคุณโยมถังไหนก็ได้คุณโยมเป็นสังฆทานของทางวัดคุณโยมนะยกไปได้เลยแล้วก็ปัจจัยใส่ลงมาในตู้คุณโยมนะ
เรียบร้อยนะคะเสียงดังกังวานนะคะ
เป็นสังฆทานของทางวัด
ด้านนี้ก็จะเป็น
ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดเรา
ข้าวมธุปายาสนะคะเป็น
นะคุณโยมก็เช่าบูชาได้เลยนะสังฆทานเราก็ไม่ได้กำหนดราคาไว้นะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของ
อาหารมื้อแรกของพระพุทธเจ้านะคะหลังจากที่ท่านทรงทำ ทุกกิริยาอยู่นะคะ จนท่านรู้แล้วว่า มันไม่ประสบความสำเร็จ
บรรดาญาติโยมที่หลั่งไหลเข้ามาในบริเวณลานบุญของวัดบำเพ็ญเหนือเรา
อาหารมื้อแรกที่นางสุชาดานำมาถวายก็คือข้าวมธุปายาสจะเป็นข้าวกับน้ำนมนะคะ
นะ หรือจะร่วมหล่อเทียนจำนำพรรษาก็ได้คุณโยม
น้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่ว่าวันพรุ่งนี้นะจะมีการตักบาตรเทโว ก็จะมีการถวายข้าวมธุปายาสนี้นะคะซึ่งจะเป็นการทำจากสาวพรหมจรรย์นะคะซึ่งพิธีนี้ก็ได้กระทำที่วัด นี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็รวมมาเป็นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำบุญถวายกัน
ก็ขอเจริญพรที่กำลังเดินทางเข้ามาในบริเวณลานบุญของวัดบำเพ็ญเหนือ
ทานได้นะคะ ด้านนี้คิวยาวค่ะเป็นการร่วมหล่อเทียนนะคะเทียนพรรษาเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
เราก็จะมีสองจุดด้วยกันนะคุณโยม
เป็นยังไงกันได้บ้างนะคะ
จุดแรกก็คือที่วิหารพระประจำวัน
เมื่อสักครู่ปล่อยปล่อยเด็กๆไปแล้วเดี๋ยวเราไปตามดูว่าตอนนี้น้องๆถึงไหนกันแล้ว
นะก็จะร่วมใส่บาตรพระประจำวันเกิด เขียนแผ่นดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อชีวิตให้กับตัวเรานะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวของน้องๆของเราแล้วนะคะเด็กๆก็จะได้ร่วม
ปัจจัยใส่ลงในตู้นะก็ขอตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไร
หล่อเทียนนะคะด้วยกัน
ได้ขอบริจาคหีบศพนี้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
หล่อเสร็จแล้วก็คงจะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปผสมนำเทียนเผื่อใจนี้นะคะหย่อนลงไปนะคะเพื่อที่จะไปรวมกันเป็นหล่อนะคะโอ้ยคนเก่ง
จากพระบรมสารีริกธาตุคุณโยมนะ นำพระไตรไปแล้วก็เดินวนรอบ
น้องๆก็มาลองฝีมือดูนะ ใช้สมาธิแบบหนึ่งก็คือการ
ระบายสีโยมเลือกเอา ให้เด็กมีสมาธิเอออย่างน้อยๆก็ เด็กจะได้ร่วมกิจกรรม
นะก็ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมที่กำลังเดินทางเข้าไปชมตลาดน้ำนาคุณโยมหรือที่กำลังจะนิดนึงนะคุณโยมร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดบำเพ็ญเหนือ
เทียน ที่วัดก็มีถวายเทียนอยู่สองจุด ที่วิหาร
นะ ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุเช่าพระไตร
ที่ศาลาใหญ่ก็ทำบุญตั้งแต่เช้า เทศกาลเข้าพรรษาก็ทำมาตั้งแต่วันที่สิบแปดนะวันที่สิบแปด
บูชาพระบรมสารีริกธาตุได้คุณโยมนะ ตามกำลังศรัทธาของเรานะคุณโยมเอาปัจจัยใส่ลงในตู้แล้วก็หยิบพระไตรไปได้เลยคุณโยม
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อ่ะคุณโยมพร้อมแล้วเนาะ
นะเราก็ไปเดินวนรอบพระบรมสารีริกธาตุสามรอบคุณโยม
พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยังพร้อมแล้วพนมมือ เขียนกับเขียนขาให้เวลาหนึ่งนาที
ตามรูปศรที่เรา ทำไว้ให้นะคุณโยมอย่าเดินย้อนสอนนะ
อืม
หรือจะร่วมถวายสังฆทานก็ได้นะคุณโยมตรงเข้ามาในเต็นท์ประรำพิธีหลังนี้ได้เลยนะก็จะมีสังฆทานวางไว้ให้กับบรรดาญาติโยมได้เช่าบูชาคุณโยม
ตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพี่แล้ว
นะ
เทศกาลเข้าพรรษาเทศกาล
นะคะเดี๋ยวเราจะสอบถามถึงวันนี้นะคะว่าเรามีกำหนดการอะไรบ้างนะคะสำหรับวัดบำเพ็ญเหนือสวัสดีนมัสการเจ้าค่
วันอาสาฬหบูชา ปีนึงก็มีครั้งเดียวคุณโยม ครั้งเดียว
อ่าเจริญพรจ้ะ
ะ
โยมก็ต้องมา
หนูขอทราบว่าวันนี้ค่ะ
มีโอกาสมีอากาศมีอากาศพอเหมาะพอควร
เวียนเทียนเราเริ่มกี่โมงคะ
ก็วันนี้นะคุณโยมก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานะคือวัน
อนุโมทนากับทุกคนทุกท่าน
อาสาฬหบูชานะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะก็
ครับ
สำหรับ
ขอบคุณอนุโมทนาโยม
พิธีกรรม ในทางวัดนี้ก็จะเริ่มพิธีการเวียนเทียนจะมีอยู่สองรอบด้วยกันก็คือ ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะก็จะมีผู้ที่รักษาศีลอุโบสถนะหรือบุคคลทั่วไปที่จะมาในช่วงเย็นเนี่ย
โยมมา ถวายยังถวาย เดี๋ยวเตรียมตัวกันนะโยมรอสักครู่นะเออ
ก็จะมาร่วมกันเวียนเทียนด้วยแล้วก็ในรอบที่สองก็จะเป็นเวลายี่สิบนาฬิกานะก็จะมีบุคคลทั่วไปนี่แหละที่จะมาร่วมกัน
สักครู่ใหญ่ๆคือใจพระพุทธ เดี๋ยวจะมา เจอกัน สามนาที
มีสองรอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยัง
นะ มีสองรอบจ้ะ
โยมที่ถวายไปเมื่อกี้ท่านไปกรวดน้ำพระพร
กลับบ้านไม่ถึงนะคะหกโมงไม่ทันก็สองทุ่มก็มีนะคะ
ก็
เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองลงไป
ก็คือไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงคือมาตอนไหนก็สามารถ
เอ่ยชื่อผู้ที่ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเวรใน
ได้นะคะอ๋อไม่
ร่วมได้เลย
ในการทำบุญเนาะ
ได้ร่วมได้เลยนะคะ
นะมาร่วมเลยแต่ว่า
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
ในสองรอบนี้จะร่วมกับ พระภิกษุสงฆ์ในวัด
อ๋อค่ะ
มาร่วมกัน
เอวเมวะ
ค่ะพระภิกษุสงฆ์จะ
นะ
อิโตทินังเปตา
เป็นคนนำเวียนนะคะประมาณนั้นนะคะ
ใช่ถูกต้องจะมาร่วมกัน
อิ
ค่ะ
จ้ะ
ชิตังปฏิตังตุมัง
ยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้ามาทันก็มานะคะยังไงก็ร่วมมาขอเรียนเชิญนะคะ
ยะเมปตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ
มาร่วมกันเวียนเทียนที่วัดบำเพ็ญเหนือนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
จ้าเจริญพร
ระโสยะถานะโท
ร่วมสร้างบุญสร้างบุญกุศล
สุขังสตากาเมกาเวสุตังโสอติสุตัง
ให้กับ ทางวัดบำเพ็ญเหนือเรานะคุณโยมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาคุณโยมนะที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านหรือจะเดินทางเข้าไปชมตลาดน้ำขวัญเรียม
สีปวันตุเตชยันโตโพธิยามุเร สีเสอภิเสเกปมัตเตสุนัขตังพระมุตเรตุปทักขินัง
นะคุณโยมก็แวะที่ลานบุญหลังนี้ก่อน
กายกัมมังวาจากัมมังปณิทิเตปทักขินา
นะเพื่อร่วมหล่อเทียนจำนำพรรษาถวาย
เนกัตวานรันเตปทักขิเนสุขิติมังโกนาโพชโยนิจังเจติติมัง
สังฆทานนะคุณโยม หรือจะร่วม เช่าบูชาพระไตรเพื่อทำการเข้าไปหาท่านได้เลยคุณโยมนะเดี๋ยวได้ได้กล่าวคำถวายพร้อมกันนะ
จิตติมาโพชโยนิจัง
เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกันแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อดอกไม้
เวียนมาบรรจบ ก็รู้สึกคุณงามความดี
ไปทำบุญดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ควรที่เราท่านทั้งหลายอาจจะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างกองบุญสร้างกองกุศลแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของพระพุทธศาสนา
ไปด้วยกันค่ะ
ด้วยวิธีการทำประทักษิณเวียนเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะคณะกุโยมท่านใดมีความประสงค์ ในช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาเวียนเทียนแต่ก็จวนแล้วโยมนะคุณโยมท่านใด มีความนะก็มาทำกันได้เหรียญละบาทเหรียญห้าบาทเก่าๆ
ไปถ้ารอถ้ารอแล้วมัน จะเดินไปเลย มาแล้วเทียน จุดใช่ไหม ของเด็กๆไม่ต้องจุด
ค่ะตอนนี้นะคะกิจกรรมของการเวียนเทียนก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วแต่ที่นี่นะคะวัดบำเพ็ญเหนือเนี่ยเขาจะมีการเวียนเทียนตลอดเวลาอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะตั้งแต่บ่ายเป็นต้นมาซึ่งแต่จะมีรอบที่จะมีพระนะคะเป็นคนนำจะมีรอบหกโมงนะคะกับรอบสองทุ่ม ซึ่งจะมีพระจาก พระสงฆ์นะคะจากวัดบำเพ็ญเหนือนำเวียนเทียนยังไงนะคะรอติดตามชมกันอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ในวันนี้นะคะก็ขอลาไปไปเลยไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไง ครั้งหน้า จกรรมดีๆเราไปพบกันค่ะขอบคุณค่ะ